แม่ถูกต้องถูกต้อง
ได้มีการฉีดพร้อมกันนะในพร้อมกันในเวลาเดียวกันในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรี
ลงทะเบียนรับวัคซีนกับโรงพยาบาลใกล้บ้านได้เช่นกัน สำหรับการ kick off การฉีดวัคซีนในวันนี้เพียงกันทั้ง สิบสาม เขตสุขภาพ รวมกรุงเทพมหานครผ่านระบบ Zoom Meeting
นะครับทีมงานท่านรองผู้ว่าทุกท่าน แล้วก็หัวหน้าส่วนทุกท่านนะครับ ผู้แทนของเขตการศึกษาภายใต้การกำกับของศึกษาธิการ ต่างๆต้องบอกว่า
ภัยเพิ่มขึ้นและสามารถเปิดภาคเรียนใหม่ได้อย่างมั่นใจ ควบคุม
โอกาสแรกที่ได้มาพบกันเป็นจำนวนมากในวันนี้ ก็ถือว่าสถานนะครับ จนกว่าจะ เรียบร้อยทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไปถึงพวกเราทุกคนให้ความ
ชูป้ายและสั่นกระดิ่งได้เลยครับโอ้โหขอเสียงปรบมือดังอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เป็นการชูป้ายซึ่งเป็นป้ายที่เป็น ชื่องานของเราในวันนี้เลยนะครับแล้วก็ขออนุญาตนงนุช ภัทรพยานตนกผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่จะได้เป็นผู้นำนะครับในการเยี่ยมให้กำลังใจ
เป็นวันนี้ ดีไหมยังไม่เจอนะ ไม่น่ากลัวเหมือน นี่แค่ทายานะยังไม่ได้
การคิกออฟสร้างเกราะป้องกันด้วยวัคซีนเพื่อป้อนข้าวเรื่องแก้มภูมิใจ
คนน่าจะเตรียมตัวกันมาบ้างแล้วนะคะวิธีการเตรียมตัวที่ดีคือหนึ่งนะคะเพราะว่าบางทีน้องๆวัยนี้อาจจะ อาจจะนอนดึกไปหน่อยนะคะอาจจะแบบ
คำแนะนำนะครับที่เราจะได้แนะนำให้กับน้องๆทุกคนก็คือแนะนำให้งด
ไม่ใช่ว่าใครอยากใครกล้าไปก่อนไปก่อนไม่ใช่นะคะมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที พี นะคะ ประกาศนะคะน้องๆที่ฉีดวัคซีนนะคะเราจะเข้าแถวตาม
วันนี้เป็นการ kick off ทั่วประเทศนะครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับซึ่งเราก็ ซูมกันนะทุก ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับพิธีเปิดก็เป็นทางการจากส่วนกลางแล้วส่วนของจังหวัดเราเราก็ใช้สถานที่ที่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยแห่งนี้ในการที่เป็นจุดเริ่มต้นในการ kick off แต่ที่ที่ทราบเนี่ยก็จะ ทุกอำเภอนะครับทุกอำเภอก็จะมีกลุ่มเป้าหมายคือเด็กนักเรียนครับเด็กนักเรียนตั้งแต่อายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี ซึ่ง ท่านนายกก็พูดชัดเจนบอกว่าเราอยากเปิดเรียนเต็มรูปแบบที่เขาเรียกว่า onsite เด็กนักเรียนก็อยากมาเรียนในห้องเรียน แต่ในขณะที่เชื้อโรคมันยังมีอยู่ยังมีกระจายอยู่ทั่วไปทั้งประเทศทั้งโลกใบนี้นะยังยังมีการ เหมือนสะเก็ดไฟกระเด็นไปโน่นหน่อยนี่หน่อยนะฮะยังไงแล้วแต่สิ่งเหล่านี้ ท่านบอกว่า เชื้อโรคเนี่ยเราไม่สามารถห้ามไม่ให้มันฟุ้งกระจายไปที่โน่นนี่ได้แต่ว่าคนจะต้องมีภูมิต้านทาน การที่คนจะมีภูมิต้านทานนอกจากว่าร่างกายจะแข็งแรงแล้วจะต้องมีการใช้วัคซีนในการกระตุ้น ซึ่งก็ไม่ได้แปลว่ามีวัคซีนแล้วจะไม่รับเชื้อนะฮะยังสามารถรับเชื้อแต่ว่าร่างกายต่อสู้เชื้อโรคนั้นได้ในที่สุด ซึ่งเท่าที่ผมทราบจากคุณหมอบอกว่า มีเลขสิบสี่วันเจ็ดวันเป็นตัวเลขที่เป็นตัวตั้งต้นซึ่งเชื้อโรคเหล่านี้ ถ้าร่างกายมีภูมิต้านทาน ที่แข็งแรงแล้วสามารถต่อสู้กันได้ภายในเจ็ดวันและอยู่รอดูอาการอีกสิบสี่วันถ้าหากไม่มีอาการมากมายกว่านั้น ก็ถือว่าเราชนะร่างกายชนะมันอันนี้คือความหมายที่ที่เด็กจะต้องได้รับภูมิต้านทานนะจากการฉีดวัคซีนไปกระตุ้นสร้างภูมิเพราะว่าเด็กจะต้องมาเรียนรวมกันก็ไม่แน่ว่าในหมู่บ้านอาจจะมีแล้วรับเชื้อมา แล้วมาแพร่ในในห้องเรียนเด็กมีภูมิต้านทานต่อสู้มันก็หายในที่สุดก็ ถ้าเป็นอย่างนี้ทั่วประเทศทั่วโลกเนี่ยก็ถือว่าโรคนี้ก็จะกลายเป็นโรคประจำถิ่น นะเราไม่สามารถจะบอกว่าโรคนี้ต้องหายไปจากโลกใบนี้มันไม่ได้นะเราพูดอย่างนั้นไม่ได้แต่ร่างกายเป็นภูมิต้านทานความหมายคืออย่างนี้ครับ ตัวเลขของ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเลขซึ่งเป็นมาตรฐานของทั่วโลกว่าคนทั้งโลกใบนี้ถ้าเจ็ดสิบคนในร้อยคนนะรับวัคซีนแล้วน่าจะสามารถเกิดให้ภูมิคุ้มกันหมู่ขึ้นในทางของวิทยาศาสตร์ ของทั่วโลกมาตรฐานเพราะฉะนั้นในโรงเรียนก็เช่นกัน เด็กจะมานั่งเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนี่ก็ไม่ไม่ทราบว่าครูก็ไม่ได้ดูแลเด็กอยากมาเรียนมาพบเจอเพื่อนนะครูอยากพบนักเรียนเห็นกันต่อหน้าเนี่ยต้องรับวัคซีน นั้นการ kick off วันนี้เป้าหมายคือหวังผลในวันที่หนึ่งพฤศจิกาซึ่งจะเป็นการเปิดเทอมใหญ่ ถ้าหากในช่วงวันนี้จนถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกาเนี่ย เด็ก การฉีดรับวัคซีนการฉีดต่างๆพร้อมการเปิดเรียนก็น่าจะ เป็นไปตามเป้าหมายเด็กได้เรียนตามปกติพูดง่ายอย่างนั้นนี่คือความหมายที่จะต้องเกิดเรื่องราวเหล่านี้ขึ้น